สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับช่องหมึกย่าง channel นะครับผม ก่อนอื่นฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำหางปลาหมึกนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าหางใหญ่นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย สวยๆนะครับเนี่ย ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อนี่ดูดิครับ หนา หนาด้วย วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการทำเอ่อในสไตล์ของผมเลยนะครับ จะทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่ แต่ตัวนี้มันทำง่ายครับ จะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่ของผมจะเน้นทำใหญ่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่าผมจะขายราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ผมได้มาสิบกิโลนะครับ อันนี้ก็มาดูขั้นตอนการหั่นกันนะครับผม อันนี้ผมจะใช้เป็นกรรไกรนะครับ ถ้าใครถนัดใช้มีดก็ใช้ได้นะครับ ผมจะตัดตรงกลางออกนะครับผม แล้วก็เอาเอ่อกระดูกหรือว่าเขาเรียกก้างหรืออะไรก็ไม่รู้ครับผม เอาออกไป อย่าได้ลืมนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะติดคอลูกค้าเอานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลอกหนัง เนี่ยครับ มันจะเป็นหนัง บางๆนะครับ เนี่ยครับ ผมจะทำแค่นี้นะครับ ถ้าใครจะหั่นเอ่อซอยเป็นครึ่งหรือว่าเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วผมจะมาให้ดูว่าผมจะขายชิ้นเท่าไหร่ อันนี้ผมได้มา เอ่อกิโลละ สี่สิบเก้าบาทนะครับผม สั่งมาสิบโล ผมมานับดูแล้วก็ได้อยู่ประมาณห้า ห้าสิบแปดหางนะครับ ห้าสิบแปดหางใหญ่ นะครับลอก ทำงี้ให้ครบทุกชิ้นนะครับผม แผ่นใหญ่นะครับนี่ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก ทำไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ กอไปให้ดูตอนที่ว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหั่นเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่จบขั้นตอนในการทำความสะอาดนะครับ ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ดูสิครับโอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ แล้วก็ไม่แพงด้วย ตัวนี้กิโลละสี่สิบเก้าบาทนะครับบล็อกละสิบกิโลนะครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่เกลือนะครับผมขยำด้วยเกลือ เกลือตัวนี้สิบกิโลผมจะใช้อยู่ประมาณสาม สามถ้วยนะครับผม เทไปเลยครับสามถ้วย เราใช้เกลือเม็ดใหญ่นะครับ ขยำตัวนี้ผมจะขยำจนกว่ามันจะมีฟองนะครับผม ตัวนี้นั่นมันน่าจะเป็นพวกฟองคาวแล้วก็ฟองเค็มครับผม ต้องขยำแบบให้ฟองได้เยอะที่สุดนะครับ ขยำไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับฟอง ต้องทำให้มันได้เยอะที่สุดเลยนะครับฟอง แล้วก็ทีนี้เราก็เอาน้ำมาล้างนะครับผม ขั้นตอนการล้างน้ำเนี่ยผม อันนี้ ล็อตนี้ผมรู้สึกว่าผมจะ ล้างประมาณหกน้ำนะครับ ล้างยังไงก็ได้ครับ ให้ฟองมันแบบ หมดหรือว่าให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ มันจะเป็นฟองพวกฟองเค็มฟองคาวครับ ผมใช้อยู่ประมาณห้าหกน้ำนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะ ล้างไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะแน่ใจว่าฟองนี้มันเหลือน้อยแล้ว นี่แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ <coughs> อันนี้ก็คือการแช่น้ำปูนนะครับ น้ำปูนตัวนี้เอ่อมันจะทำให้ปลาหมึกเรากรอบแล้วก็เด้งนะครับผม ตัวนี้ผมจะแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ นี้ผมจะใช้อยู่สองกระปุกนะครับ น้ำปูนใส เพื่อนๆน่าจะ ทำกันได้อยู่นะครับหรือเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมๆมาให้ดูนะครับผม เทไปแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ หลังจากที่ว่าเราแช่ไว้ประมาณสิบนาทีเสร็จแล้วนะครับ ผมจะล้างอีกประมาณ สามสี่ น้ำนะครับ ล้าง ถ้าใครมีเทคนิคที่แบบว่าล้างให้ฟองมันออกเร็วๆก็ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องล้างหลายน้ำนะครับ แต่นี้ผมเอาแบบเน้นชัวร์เลยครับ ก็คือมันไม่มีฟอง ประมาณนี้ครับผม ก็จะพามาดูขั้นตอนการเสียบนะครับ นี่ เสียบเนี้ยผมจะเสียบแบบใหญ่เลยนะครับ ให้เพื่อนๆทายว่าผมขายเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ผมขายในราคาสี่สิบบาทนะครับผม แผ่นเท่าฝ่ามือหรือใหญ่บางอันจะใหญ่กว่านะครับผม ผมขาย แผ่นละสี่สิบ ต้นทุนมากิโลละสี่สิบเก้าบาทนะครับผม สิบกิโลก็สี่ร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ผมได้มาห้าสิบแปดหางนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะบวกให้ดูนะครับ ผมขายไม้ละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ ทำได้สี่เอ๊ะไม่ใช่ทำได้ห้าสิบแปดไม้ ก็เท่ากับ สองพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ลบด้วยต้นทุน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทครับ ดูดิครับ โอ้โห กำไร ตัวนี้เราสามารถบวกลบได้นะครับ เชียร์ลูกค้าอ่ะถ้ายากหน่อยก็ลดให้สามสิบบาท ถ้าปกติก็เราก็ขายสี่สิบบาทนะครับผม ตัวนี้ถือว่าได้กำไรดีจริงๆ ผมจะชอบหาอะไรแปลกๆมาขายที่ร้านนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ว่าเริ่มอาชีพใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ